สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะเสนอขายนะคะ เสนอขายนะคะ รถเลยค่ะ รถหรูพรีเมียมนะคะ รถ MPV นะคะ MPV ครอบครัวนะคะ ตัวนี้ก็ลองจากรถตู้นะคะ body ของเขานะคะ คันนี้นะคะเป็น Hyundai H1 นะคะ เครื่องดีเซล Hyundai H1 นะคะ เครื่องดีเซลนะคะ ตัวนี้นะคะ ดีเซล 2005 CDI นะคะ เครื่อง 2005 CDI นะ คันนี้โฉมปี 2018 นะคะ ตัวนี้ปี 2018 เกียร์โต้นะคะ เครื่องดีเซล 2005 นะคะ ก็ body ใหญ่ๆนะคะ สีดำมันเต็มนะ สีเต็มแวววาวนะคะ รูปร่างหน้าตาเขา จะประมาณนี้นะคะ อันนี้นะคะ H1 นะคะ เครื่อง 2005 ปี 2018 ราคาตั้งเบาๆนะคะ ตั้งเบาๆอยู่ในเว็บไซต์นะ ปรับโปรโมชั่นนะคะ จากอยู่ที่ ปรับโปรโมชั่นลงนะคะ อยู่ที่ 959,000 สำหรับคันนี้นะฟังไม่ผิดนะ 959,000 ฟรีดาวน์รองรับดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ฟรีดาวน์รองรับดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ไมล์ติดรถมาอยู่ประมาณ 74,139 กิโลเมตร ไมล์ติดรถมาอยู่ที่ 70,000 นะคะ 70,000 กว่าๆนะคะ ปี 2018 คันนี้ รถบ้านสวยงามนะคะ ประวัติไร้การชนคว่ำ ไร้การเฉี่ยวนะคะ ประวัติรถนะคะไร้การเฉี่ยวการชนการคว่ำนะคะ ไม่มีถลอกปอกเปิกไม่มีรอยเบียดนะคะ ประวัติเก่าใช้งานมาก็เหม็นรถหลุดไม้หลุดมือในช่วงกระแสโควิดนะคะ ผ่อนไม่ไหว เจ้าของเดิมนะก็ ต้องหาลูกค้าหมายถึงว่าไม่ใช่ ต้องหาเจ้าของใหม่ดูแลต่อช่วงนะคะ รถไฟแนนซ์ยึดนะคะ ประวัติเก่าค่ะ ไฟแนนซ์ยึดนะคะ โดยที่เจ้าของเดิมใช้งานน้อยมากนะคะ ก็เป็นประวัติคันนี้นะคะ สำหรับท่านใดที่จะหารถ MPV ครอบครัวหรูหรานะคะ ใหญ่ๆนะคะ ก็แนะนำเป็นคันนี้นะคะ Hyundai H1 เครื่อง 2005 ดีเซลนะคะ ปี 2018 ปี 2018 นะคะ หน้านี้เลย หน้าจะเป็นโฉม minor change แล้วเรียบร้อยนะคะ ได้ความประหยัดดูแลง่ายนะคะ ดูแลง่ายประหยัดนะคะ <coughs> รูปลักษณ์ทั้งคันนะคะ รูปลักษณ์ของภายรถทั้งคันนะคะ ก็ จัดเต็มจัดหนักนะคะ ประตูสไลด์ไฟฟ้านะคะ เบาะคู่หน้าปรับ manual นะ ขออภัยนะคะก็ตัวนี้เป็น เบาะคู่หน้าปรับ manual สเปคเขานะคะ เราให้ดูความเป็นจริงของตัวรถนะคะ ตัวนี้สตาร์ทเครื่องอยู่นะคะ มันจะมีปุ่ม เปิดปิดนะคะ ประตูสไลด์ซ้ายขวานะคะ อยู่ที่นี่เลย นี่ระบบต่างๆนะคะ ระบบ เซ็นทรัล คอนโซลไม่ใช่ เขาเรียกหลังคานะหลังคานะ อันนี้ก็คือหลังคาจะเป็นความ เปิดปิดไฟต่างๆนะคะ นี่เป็น ปุ่ม ปุ่มอัตโนมัตินะคะการทำงาน <coughs> ขออภัย ให้ดูเรียนไม้นะคะไม้แท้ไม้จริงนะคะ ไม้7ขออภัยค่ะไอ 74,104 กิโล40 กิโลเมตร ก็นะคะพวงมาลัยนะคะฟังสีมันชั่นนะคะเชื่อมต่อระบบการทำงานต่างๆนะคะอยู่ที่ นี่นะคะ เป็นลูกเล่นที่ เหมาะเจาะนะคะ ครบเซตครบตัวอย่างค่ะนี่คอนโซลด้านหน้าจอ Android นะคะมากับตัวรถนะ คอนโซลด้านหน้าเรียบร้อยสวยงามสะอาดสะอ้านนะคะ2เฉดสีนะคะ นะคะเบาะหนังนะคะเบาะหนังตัวนี้เป็นเบาะหนังคู่หน้าสวยงามนะคะเบาะจริงๆเบาะ ทั้งด้านบนเพดานแล้วก็ เบาะนะคะเบาะ ภายในห้องโดยสารแล้วคนขับจะเป็นโทนสีเดียวกันนะคะโทนสีนี้เลยนะคะ เป็นโทนสีครีมนะคะสีครีมนะคะสว่างนี่ก็แผงข้างประตูตัดดำตัดครีมนะคะมีไฟบอกตำแหน่งด้วยนะคะ คือได้ความสวยงามน็อตทุกตัวไม่มีขยับนะคะคันนี้ นะคะน็อตทุกตัวไม่มีขยับเลยนะราคา โปรโมชั่นอยู่ที่ 959,000 นะคะ ท่านใดจะใช้รถ MPV ครอบครัวไม่ผิดหวังนะคะคันนี้เดี๋ยวดูเลยราคานะราคาเดิมนี่ราคาเดิม ราคาเดิมนะคะ CDI ราคาเดิมอยู่ที่ 1,290,000 บาทโปรโมชั่นไปเลยนะคะชั่วโมงนี้นะคะเพื่อนะคะเพื่อพี่น้องนะในการที่ต้องการจะหารถใช้นะคะไม่ต้องแบบช่วงกระแสโควิดเนี่ยนะคะ ก็เราลดแลกแจกแถมนะคะลดเลยลดโปรโมชั่นลดราคาแบบสุดๆเลยนะคะ ก็นะคะปี 2018 ไมล์น้อยประวัติกริบนะคะ คันนี้ราคา 959,000 ฟังไม่ผิดนะคะชั่วโมงนี้ท่านใด เห็นก่อนจับจองก่อนนะคะ ของเรานี่ก็คือแบบ ความหรูหราอลังการนี่ไม่แพ้ใครเลยนะคะ เบาะสีครีมนะประตู เขาเรียกเบาะสไลด์นะคะเบาะสไลด์คู่หน้านะเบาะสไลด์นะ เห็นไหม มันจะมีแผงสไลด์อยู่ ปรับแมนนวลสไลด์นะคะแล้วก็มีเบาะเสริมแถวกลางนะคะ ห้องผู้โดยสารทั้งหมดน่าจะบรรจุได้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9นะคะห้องผู้โดยสาร9ที่นั่งนะคะประมาณการ นะคะ นี่เลย นะคะตัวนี้นะคะได้ความหรูหราอลังการนะคะ MPV ครอบครัวรถตัว body ใหญ่ๆนะคะ body ใหญ่ๆมาแล้วนะ นี่เลยค่ะ ด้านท้ายนะด้านท้ายนะเห็นชัดเจนก็คือนะคะ เป็นภายในก็สีครีมนะคะด้านนอกผู้โดยสารก็เป็นสีดำนะคะ เบาะสามารถสไลด์โยกไปข้างหน้าได้นะคะ ฐานเบาะนะคะมันจะมีชุดปรับเบาะอยู่ตรงนี้นะคะชุดปรับเบาะนะคะ โยกไปด้านหน้าเพื่อวางกระเป๋า ผู้โดยสารนะคะหรืออสัมภาระต่างๆนะคะเป็นลูกเล่นที่ คือเหมาะเจาะมากนะคะเหมาะเจาะมากนะคะคันนี้นะคะ สีดำนะจริงๆคันนี้สีดำฮุนไดมันมีอยู่ในเต็นท์อ่ะอยู่ในตลาดรถมันมีอยู่1 2 3 3คันนะปรับโปรลงทุกคันนะคะคันละประมาณเกือบแสนกว่า200,000ก็ว่ากันไปนะตาม ยุทธวิธีของเจ้าของเต็นท์นะคะ ศูนย์รถยนต์เขานะคะตลาดรถมือสอง คันนี้นะคะรถ MPV ครอบครัวใหญ่ๆบอดี้ใหญ่ๆหรูหราเนี่ยคันนี้นะคะ คือทำโปรโมชั่นราคาลดแล้วนะคะลดมากๆนะคะลดราคาให้สุดๆเลยนะคะแล้วก็ มีดอกเบี้ยพิเศษรองรับนะออกรถ0 บาทได้เลยนะคะ0 บาทรับรถไปเลยนะคะ0 บาทรับรถไปเลยนะ สำหรับท่านใดที่จะใช้รถแนวทางที่ประมาณนี้นะคะบอดี้ใหญ่ๆประมาณนี้นะคะ0 บาทรับรถไปเลยนะคะชั่วโมงนี้นะคะ ได้ความแน่น แน่นมากนะได้ความแน่นนะคะแน่นนี่คือไม่ต้องประมาณ ไอ้คุณสินค้านี่แน่นมากนะคะ แผงข้างประตูนะคะแผงข้างประตู ท่านแผงข้างประตูนะคะ ก็จะเห็นเป็น ริ้วรอยเดิมประวัติเดิมนะคะ กัก <laughs> ริ้วรอยเดิมประวัติเดิม ขอช่องนิดนึงขอช่อง จะเอาออกขอช่องนิดนี้นะ
ถอยหลังหน่อยพี่หยกบอกว่าเดี๋ยวจะมีรถเข้าออกเข้าออกเข้าออก
คันนี้ครับคันนี้ครับอ๋อพอแล้วโอเค พอแล้วครับนะคะ นะคะคันนี้นะคะก็นะคะพอดีคุยกับพนักเจ้าหน้าที่นะคะอีกฝั่งหนึ่งคันนี้นะคะได้ความหรูหรานะคะตะเข็บเดิมโครงสร้างเดิมประวัติเดิมเจ้าของเดิมใช้งานมาดีมากนะคะก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ ที่จะหารถใช้นะคะก็ขอเป็นแนะนำเป็นคันนี้ไปเลยนะคะ ปี 2018 ดีเซลเครื่อง 2005 นะคะ นี่เลย HYUNDAI H1 Deluxe นะคะ ชมเขาอันนี้เป็นเพจรถนะคะไงก็ถ่ายเก็บไว้นะคะลูกค้านะคะ เพจรถสเปครถนะคะ โอเคนี่ค่ะ ภายในสะอาดสะอ้านสวยงามแวววาววิบวับนะคะ นะคะตัวนี้นะคะก็โฉมนะคะเป็นโฉมปี 2018 เกียร์โต้นะคะ ออปชั่นภายในและภายนอกก็คือเป็นโฉม Deluxe นะคะเครื่อง 2,500 ซีซีดีเซลนะคะไงก็ขอฝากสเปคเขาไว้ด้วยนะคะว่าศูนย์รถยนต์ตลาดรถมือสองอยากขายมาก คือเขาเน้นว่าอยากขายมากสินค้าตัวนี้นะ คืออยากขายนะคะเป็นแบบ ฟรีดาวน์รับรถ0 บาทนะคะฟรีดาวน์รับรถ0 บาทผ่อนประมาณ 18,000 กว่าบาท6 ปีนะคะ 18,000 ไปปลาย6 ปีนะสำหรับคันนี้นะคะ ค่ะท่านใดที่มองหา HYUNDAI H1 ก็ไม่ผิดหวังนะคะสำหรับ ปีใหม่ๆไมล์น้อยๆนะคะแล้วก็ เครื่องดีเซลด้วย เครื่องดีเซลนะคะสำหรับคันนี้แอร์ฉ่ำวิทยุนะคะแอร์ฉ่ำวิทยุดังเครื่องเสียงอลังการนะคะภายในภายนอกก็คือหรูหราเลยนะคะ พรีเมียมเกรด A บวกบวกสำหรับคันนี้นะคะเอกสารในการเช่าซื้อรถไม่ยุ่งยากนะคะมีบัตรประชาชนทะเบียนบ้าน สลิปเงินเดือนย้อนหลัง3เดือน statement 6เดือนย้อนหลังนะคะ อันนี้คือผู้เช่าซื้อนะคะ เป็นพนักงานบริษัทซื้อร่วมสามีภรรยาได้นะคะ พ่อแม่พี่น้องซื้อร่วมกันได้นะคะถ้าเป็นเจ้าของกิจการก็ เป็นใบจดทะเบียนพาณิชย์การค้านะคะขอนะคะแนบกับ statement 6เดือนนะคะ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับกิจการอิสระนะคะ กิจการ อิสระนะคะ ประมาณนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ